สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ แค่ข้ามพรมแดนจากตราดไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตรคุณจะเจออีกโลกหนึ่งเมืองที่เคยเป็นสวรรค์ของนักลงทุนจีนแต่วันนี้กลายเป็นแดนเงาที่คนในเมืองยังกลัวจะพูดชื่อออกมา นี่คือเรื่องจริงจากทีมข่าวที่กล้าเข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม จากเส้นทางหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรสู่เมืองสแกมเมอร์ จากเสียงเหยื่อที่ยังมีลมหายใจ และจากประเทศที่กำลังเดิมพันทั้งอนาคตกับอดีตของตัวเอง อย่าเพิ่งรีบตัดสินจนกว่าจะดูจนจบเพราะบางครั้งความจริงซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครอยากมอง
ตอนที่หนึ่งเส้นทางหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรจากไทยสู่แดนเงา เมื่อแดดเช้าของชายแดนตราดเริ่มแตะเส้นขอบฟ้ารถทีมข่าวของ SEETru ก็เริ่มเคลื่อนออกจากด่านคลองใหญ่ จุดสุดท้ายของแผ่นดินไทยก่อนข้ามเข้าสู่กัมพูชา เมืองที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักเพียงชื่อแต่ไม่เคยเห็นด้วยตา เส้นทางที่ทอดยาวเกือบสองร้อยกิโลเมตรนี้ไม่ได้มีแค่ระยะทางหากแต่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าตอบ ระยะทางจากจุดผ่านแดนถาวรคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดไปยังเมืองสีหนุวิลล์คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางราวสามชั่วโมงสิบห้านาที ถนนทอดผ่านทุ่งหญ้าป่าละเมาะและหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบงันเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ชายชราขี่จักรยานผ่านหน้าเหมือนฉากในหนังที่ไม่มีบทพูด เด็กบางคนโบกมือให้รถที่มีป้ายสื่อจากประเทศไทยด้วยความสงสัยเพราะไม่บ่อยนักที่ใครจะขับรถเข้ามาลึกถึงพื้นที่นี้ แต่เมื่อรถค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่เขตเมืองภาพทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน อาคารสูงสีเทาเรียงรายอยู่ริมถนนหลายแห่งยังสร้างไม่เสร็จบางแห่งกลับปิดตายมีเพียงเถาวัลย์เลื้อยพันรอบประตูเหล็ก สนามกว้างด้านหน้าเคยเป็นที่ตั้งของคาสิโนและโรงแรมหรูที่มีนักท่องเที่ยวจีนหลั่งไหลเข้ามาเป็นหมื่นคนต่อวัน วันนี้กลับเหลือเพียงเสียงลมและเศษกระจกที่กระทบกันเบาๆสีหนุวิลล์เมืองชายทะเลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจของรัฐบาลกัมพูชา เมืองที่เชื่อว่าจีนจะเข้ามาสร้างเศรษฐกิจใหม่ด้วยคาสิโนท่าเรือและคอนโดสูงเสียดฟ้า แต่ไม่กี่ปีต่อมา ทุกอย่างพังลงเหมือนคลื่นซัดทราย ชื่อของเมืองนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เรียกว่าเมืองแห่งสแกมเมอร์ ทีมข่าวของ SEETru เดินทางต่ออย่างระมัดระวังเพราะในหลายจุดถนนถูกขวางด้วยรถบรรทุกเก่าและทหารกัมพูชาที่คอยตรวจคนเข้าออก เมืองนี้ไม่ได้อันตรายเพราะสงครามแต่อันตรายเพราะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใคร บางคนคือแรงงานที่ถูกล่อลวงมาจากประเทศเพื่อนบ้านบางคนคือผู้คุมบางคนคือเหยื่อและบางคนอาจเป็นทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน ในระหว่างทางเสียงของล่ามชาวกัมพูชาบอกว่าอีกไม่ถึงสี่ชั่วโมงเราจะถึงสีหนุวิลล์เมืองที่มีทั้งแสงสีของคาสิโนและเงามืดของการค้ามนุษย์ มีทั้งหาดทรายสวยและอาคารร้างนับร้อยหลังที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เส้นทางที่ทอดยาวเกือบสองร้อยกิโลเมตรนี้ไม่ได้มีแค่ระยะทางหากแต่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าตอบ ยิ่งเข้าใกล้เมือง ภาพของป้ายภาษาจีนก็ยิ่งมากขึ้น ร้านค้าท้องถิ่นถูกแทนที่ด้วยป้ายโฆษณาสีแดงสดที่เขียนว่า ห้องพักรายวัน บริการครบวงจร โรงแรมระดับ ห้า ดาว แต่เมื่อทีมข่าวจอดรถลงดู กลับพบว่าเบื้องหลังประตูปิดสนิทนั้นคือความเงียบ มีเพียงฝุ่นและกลิ่นอับของอาคารที่ไม่มีใครอยู่มานับหลายปี เสียงล่ามพูดขึ้นเบาๆว่า ที่นี่เคยมีคนอยู่เป็นหมื่น เขามาจากหลายประเทศ บางคนทำงาน บางคนไม่รู้ว่ามาทำไม แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหลือ ในอดีต สีหนุวิลล์คือเมืองท่าหลักของกัมพูชา เมืองแห่งการค้าขายและการท่องเที่ยว มีทะเลสวย และแสงสีเหมือนพัทยา แต่เมื่อการลงทุนของจีนหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมืองนี้ก็กลายเป็นสนามทดลองทางเศรษฐกิจ สร้างตึกโดยไม่ดูตลาด เปิดคาสิโนโดยไม่ดูผู้เล่น และเมื่อโควิดระบาด เมืองทั้งเมืองหยุดลงในคืนเดียว ทีมข่าวหยุดรถตรงจุดสูงสุดของเส้นทางก่อนเข้าตัวเมือง ภาพเบื้องหน้าคืออาคารนับร้อยเรียงรายอย่างมีชีวิต ถนนโล่งเหมือนเมืองที่ถูกทิ้งไว้หลังภัยพิบัติ ดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำ แสงสีอมส้มตกกระทบกระจกแตก ที่สะท้อนภาพเมืองซึ่งครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง แต่วันนี้กลับกลายเป็นเงา เรากำลังมองเห็นสิ่งที่คนในเมืองนี้เรียกว่า เขตมรณะ มันคือโซนที่เชื่อว่าเคยเป็นศูนย์บัญชาการของแก๊งสแกมเมอร์ จุดที่มีคนถูกหลอกมาทำงาน ถูกกักขังและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ล่ามบอกว่า ถ้าขับรถตรงไปอีก ห้าสิบ กิโลเมตร เราจะถึงไชน่าทาวน์ เมืองเล็กที่คนจีนสร้างขึ้นเองในประเทศกัมพูชา ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆ ที่นั่นคือแหล่งใหม่ของคนที่ย้ายหนีมาจากสีหนุวิลล์ คำว่าย้ายหนี ฟังดูเหมือนการย้ายถิ่นตามปกติ แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือการเปลี่ยนฐานของเครือข่ายอาชญากรรม จากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่ง ในตอนนี้ถนนเริ่มมืด ไฟถนนบางจุดไม่ติด เสียงเครื่องยนต์กลบเสียงเงียบของเมือง ทีมข่าวไม่พูดกันมากนัก เพราะทุกคนรู้ดีว่าพื้นที่นี้ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า เราเห็นเงาของตึกสูงสี่เหลี่ยมเรียงข้างทาง เหมือนกรงขนาดยักษ์ที่ไม่มีประตูออก เงาเหล่านั้นทอดยาวไปไกลสุดสายตา ก่อนจะจบที่แนวทะเลสีดำเงียบ ไม่มีเสียงคลื่น มีเพียงลมแรงจากฝั่งอ่าวไทยที่พัดเข้ามาประทับกระจกหน้ารถ นี่คือกัมพูชาที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น เมืองที่เคยถูกโปรโมทว่าเป็นไข่มุกแห่งอ่าวไทย กลายเป็นเมืองที่คนในภูมิภาคเรียกขานว่า เมืองแห่งเงา เส้นทางจากไทยสู่สีหนุวิลล์ไม่ได้ไกลเพียงกิโลเมตร แต่ไกลในความรู้สึก เหมือนเรากำลังเดินทางข้ามพรมแดนจากโลกหนึ่ง ไปสู่อีกโลกหนึ่ง ทีมข่าว SEETru มาถึงปลายทางในค่ำวันนั้น พร้อมคำถามเพียงข้อเดียว ถ้าการพัฒนาคือการสร้างตึกสูงและแสงไฟ เมืองนี้ควรจะรุ่งเรือง แต่ถ้าการพัฒนาคือการยกระดับคุณค่ามนุษย์ เมืองนี้กำลังตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ คืนนี้สีหนุวิลล์ยังสว่างจากแสงนีออนของป้ายคาสิโนที่ไม่มีผู้เล่น แต่ในความสว่างนั้น มีบางอย่างกำลังดับลงอย่างช้าๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่แดนเงาที่เรากำลังจะเปิดเผยในตอนต่อไป
ตอนที่สอง ไชน่าทาวน์ สีหนุวิลล์ เมืองที่สร้างด้วยเงินและกลโกง เมื่อรถของทีมข่าว SEETru เคลื่อนเข้าสู่เขตไชน่าทาวน์ของสีหนุวิลล์ เส้นทางยาว ห้าสิบ กว่ากิโลเมตร ที่ดูเหมือนจะสั้น กลับกลายเป็นการเดินทางที่ยาวที่สุดในความรู้สึก ทุกเมตรบนถนนคือร่องรอยของอดีต ที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ใต้เถ้าถ่านของการลงทุนที่ล้มเหลว ตลอดสองข้างทาง ป้ายภาษาจีนขึ้นแทบทุกแห่ง ร้านอาหาร ร้านค้าโรงแรม และอาคารสำนักงานล้วนเขียนชื่อเป็นอักษรจีนซ้ำกันไปหมด มีคำแปลภาษาเขมรแทรกเพียงบางป้ายเท่านั้น เหมือนจะเตือนว่านี่คือกัมพูชา แต่เจ้าของพื้นที่ที่แท้จริง อาจไม่ใช่คนกัมพูชาอีกต่อไป ไชน่าทาวน์แห่งนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของยุคทอง เมื่อรัฐบาลกัมพูชาเปิดทางให้เงินทุนจีนหลั่งไหลเข้ามาอย่างเสรี ผู้ประกอบการจากกวางโจว เซินเจิ้น และมาเก๊าแห่เข้ามาซื้อที่ดิน เปิดคาสิโน และสร้างตึกสูงแข่งกัน ราวกับเมืองนี้จะกลายเป็นลาสเวกัสแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่วันนี้ ตึกเหล่านั้นกลับกลายเป็นเพียงเงาร้าง มีบางอาคารที่ยังเปิดไฟเพียงชั้นเดียว บางแห่งมีคนเฝ้าเพียงคนเดียวในตึกสิบชั้น พื้นที่ที่เคยคึกคัก กลายเป็นเมืองที่ไม่มีเสียงหัวเราะ เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านตรอกแคบๆระหว่างอาคาร ทีมข่าวเดินเข้าไปในย่านที่ชาวบ้านเรียกว่า เขตเก่า ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของคาสิโนใหญ่หลายแห่ง พื้นปูนแตก เสาไฟเอียงเหมือนกำลังจะล้ม ประตูเหล็กปิดสนิท ทุกอย่างเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ตรงจุดที่ความรุ่งเรืองถึงขีดสุด ก่อนจะพังทลายลงในชั่วข้ามคืน ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบอกว่า หลังโควิดระบาด คาสิโนและบริษัทจีนจำนวนมากต้องปิดกิจการ บางแห่งเปลี่ยนมือ บางแห่งถูกใช้เป็นศูนย์ปฏิบัติการของเครือข่ายสแกมเมอร์ มีทั้งคนไทยลาว เมียนมาและฟิลิปปินส์ถูกล่อลวงเข้ามาทำงานที่นี่ โดยไม่รู้ว่ากำลังจะกลายเป็นเชลย ในเมืองที่ไม่มีทางหนี คำว่าไชน่าทาวน์ที่เคยฟังดูมีชีวิตชีวา วันนี้กลายเป็นชื่อที่คนท้องถิ่นพูดด้วยน้ำเสียงกลัว มีข่าวลือว่าใต้ดินของอาคารบางแห่งเป็นที่คุมขังแรงงาน บางตึกมีระบบอินเทอร์เน็ตส่วนตัวเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นอกประเทศ การติดต่อกับโลกภายนอกแทบเป็นไปไม่ได้ ทีมข่าวเดินทางต่อไปยังย่านที่ยังมีคนอยู่จริงๆ ที่นั่นมีร้านอาหารจีนไม่กี่ร้านที่ยังเปิดขาย แต่ลูกค้ากลับเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน บางโต๊ะมีชายร่างใหญ่พูดภาษาจีนสำเนียงหนัก บางโต๊ะมีคนสวมหมวกคลุมหน้าใช้โทรศัพท์มือถือหลายเครื่องพร้อมกัน พนักงานร้านตอบสั้นๆ แล้วหลบกา
เมื่อถามถึงคาสิโนที่ยังเปิดอยู่ เจ้าของร้านตอบเพียงว่า มีไม่กี่แห่ง และเปิดเฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น เขายิ้มจางๆ และพูดว่า ทุกคนที่นี่รอคำสั่งใหม่จากผู้มีอำนาจ ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่จะถูกเรียกกลับไปทำงานอีกครั้ง ในเมืองนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบ แต่ภายใต้ความเงียบคือการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เครือข่ายออนไลน์หลายกลุ่มยังคงใช้ที่นี่เป็นฐานปฏิบัติการ บางส่วนเปลี่ยนรูปแบบจากคาสิโนจริง ไปเป็นคาสิโนออนไลน์ และใช้แรงงานมนุษย์ที่ถูกหลอกมาควบคุมบัญชี และหลอกเหยื่อในต่างประเทศ ทีมข่าวสอบถามคนขับรถท้องถิ่น เขาบอกว่าช่วงสองปีที่ผ่านมา มีรถขนคนเข้าออกจากเมืองนี้แทบทุกคืน บางคนกลับมาพร้อมรอยแผล บางคนไม่เคยกลับมาอีกเลย ทุกคนรู้แต่ไม่มีใครพูด เพราะในเมืองนี้ความเงียบคือเกราะป้องกันตัวเดียวที่เหลืออยู่ เมื่อขับต่อไปจนถึงริมทะเล เราเห็นเรือหลายลำเทียบท่า บางลำจอดนิ่ง บางลำมีคนยืนเฝ้าด้วยสายตาระแวดระวัง ตรงกันข้ามกับภาพสวยงามที่เคยเห็นในโบรชัวร์ท่องเที่ยว ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีเสียงดนตรี มีเพียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งซ้ำๆ เหมือนเสียงสะท้อนของอดีตที่ยังไม่จางหาย ไชน่าทาวน์ไม่ใช่เมืองผีในความหมายทั่วไป เพราะยังมีคนอยู่จริง แต่พวกเขาอยู่ราวกับเงา ไม่มีชื่อ ไม่มีที่มา และไม่มีอนาคต เมืองนี้ยังคงหายใจด้วยระบบที่ไม่เปิดเผย เป็นเมืองที่ดำรงอยู่ได้เพราะความลับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความเสื่อมโทรมของอาคาร แต่คือการที่ทุกอย่างดูปกติ ทั้งที่ภายในมันพังไปหมดแล้ว เหมือนเมืองนี้กำลังสวมหน้ากากของตัวเองเพื่อรอวันที่ใครสักคนจะมาปลดมันออก ทีมข่าวของ SEETru เดินทางออกจากไชน่าทาวน์ในตอนเย็น ท้องฟ้าสีแดงเข้มเหมือนเปลวไฟที่ยังไม่ดับ แสงสุดท้ายสะท้อนกระจกตึกที่แตก เหมือนประกายจากเศษความหวังที่ยังเหลืออยู่เล็กน้อย ในรถเงียบสนิท ไม่มีใครพูดคำใด ทุกคนกำลังคิดเหมือนกันว่า เมืองนี้ไม่ได้ตาย แต่มันกำลังเปลี่ยนรูป กลายเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่มีใครเข้าใจ ก่อนออกจากเมือง คนขับรถพูดเพียงประโยคเดียว เขามองออกไปนอกหน้าต่างและพูดว่า ที่นี่มีคนมากมายที่อยากหนี แต่ไม่มีใครรู้ว่าต้องหนีไปทางไหน เพราะทุกเส้นทางดูเหมือนจะพาไปสู่ที่เดิม คำพูดนั้นสะท้อนอยู่ในหัวของทีมข่าวตลอดทางกลับ เสียงเครื่องยนต์กลบเสียงคลื่น แต่ไม่อาจกลบความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ กัมพูชาเคยเชื่อว่า การเปิดประเทศให้ต่างชาติเข้ามาจะนำมาซึ่งโอกาส แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมืองที่ถูกครอบงำด้วยเงินจากภายนอก และความเงียบจากคนในชาติ เมืองที่สร้างด้วยเงินย่อมล่มด้วยเงิน เมืองที่สร้างด้วยกลโกงย่อมจบด้วยความสูญเสีย คืนนี้แสงจากไชน่าทาวน์ยังส่องอยู่ไกลๆ เหมือนจะบอกว่าเมืองนี้ยังไม่สิ้นหวัง แต่อาจไม่ใช่ความหวังของคนที่อยู่ข้างใน เส้นทางสู่ทะเลกำลังรออยู่ข้างหน้า แค่ แปด กิโลเมตรเศษจากจุดนี้ ทีมข่าว SEETru จะเดินทางต่อในตอนต่อไป เพื่อค้นหาคำตอบว่าทำไมเส้นทางสั้นๆนี้จึงถูกเรียกว่าเส้นทางหลบหนีของเมืองทั้งเมือง ตอนที่สาม เส้นทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตรสู่ทะเล เส้นทางหลบหนีที่ไม่มีใครพูดถึง แสงยามเช้าสาดเข้ามาทางกระจกหน้ารถ ทีมข่าว SEETru เดินทางออกจากเขตไชน่าทาวน์มุ่งหน้าไปยังเส้นทางเลียบชายฝั่งที่คนท้องถิ่นเรียกว่าเส้นทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตร จุดที่ไม่มีชื่อในแผนที่ท่องเที่ยว แต่กลับมีเรื่องเล่ามากมายที่ไม่มีใครกล้าเขียนลงในข่าว ถนนเส้นนี้เริ่มต้นจากย่านตึกสูงร้างที่เคยเป็นศูนย์กลางของเมืองสแกมเมอร์ ผ่านโกดังเก่าที่มีรั้วลวดหนามล้อมรอบ และจบที่ปลายสุดคือชายทะเลที่มองออกไปเห็นทะเลจีนใต้ เส้นทางไม่ยาวแต่เต็มไปด้วยร่องรอยของความลับ ระหว่างทางทีมข่าวสังเกตเห็นอาคารหลายหลังที่ไม่มีป้ายชื่อ บางหลังยังมีคนยืนเฝ้าหน้าอาคารเหมือนยาม แต่ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีตราสัญลักษณ์ หน้าตาเรียบเฉยเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมไว้ให้มองแต่ไม่พูด เส้นทางที่ทอดยาวเพียง แปด กิโลเมตรเศษนี้เคยเป็นถนนเชื่อมต่อเขตก่อสร้างกับท่าเรือ แต่หลังจากการล่มสลายของคาสิโนและธุรกิจจีนจำนวนมาก พื้นที่นี้กลับถูกปิดเงียบ บางส่วนถูกใช้เป็นที่พักของแรงงานต่างชาติ บางส่วนกลายเป็นโกดังเก็บของที่ไม่มีใครรู้ว่าเก็บอะไรไว้ข้างใน เมื่อรถค่อยๆเคลื่อนผ่าน ทีมข่าวเห็นตึกคอนกรีตสูง สี่ถึงห้า ชั้นเรียงต่อกันเหมือนค่ายทหาร ทุกตึกมีหน้าต่างถูกปิดทึบ บางแห่งยังมีสายไฟพาดระหว่างตะคาร คล้ายระบบเชื่อมต่อส่วนตัว มีคนเดินเข้าออกเป็นระยะ แต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครสบตา ระยะทางที่ดูเหมือนสั้น กลับใช้เวลาเดินทางเกือบชั่วโมง เพราะต้องหยุดหลายครั้ง เมื่อมีด่านตรวจเล็กๆที่ไม่เป็นทางการ บางจุดมีชายในเครื่องแบบสีเข้มยืนอยู่ แต่ไม่มีป้ายชื่อ พวกเขาเพียงแค่ชะโงกหน้ามองเข้าในรถ แล้วปล่อยผ่านโดยไม่พูดอะไร หนึ่งในคนขับรถท้องถิ่น กระซิบว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลับที่ใช้ขนคนออกจากเมือง เมื่อมีการกวาดล้างจากเจ้าหน้าที่ มันถูกใช้เพื่อพาแรงงานที่หลงเข้าไปในระบบสแกมเมอร์หนีออกทางทะเล บางคนรอด บางคนหายไปในคลื่น ปลายทางของเส้นทางคือพื้นที่โล่งริมทะเล มีอาคารก่อสร้างค้างอยู่ครึ่งหนึ่ง เสียงคลื่นกระทบฝั่งฟังดูสงบ แต่ในความเงียบนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ปกติ เหมือนเสียงสะท้อนของผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ที่นี่ ทีมข่าวเดินไปถึงจุดที่ชาวบ้านเรียกว่าจุดกบทะเล มันคือพื้นที่ระหว่างอ่างและคลองเล็กๆที่ไหลออกทะเล ห่างจากตึกสุดท้ายราว แปด กิโลเมตรพอดี ที่นี่ไม่มีป้ายห้าม ไม่มีเจ้าหน้าที่ แต่มีร่องรอยของรั้วลวดหนามที่เพิ่งถูกตัด มีเศษรองเท้า ถุงพลาสติก และซากเรือไม้จอดทิ้งไว้ ชายเจ้าหน้าที่ประมงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวนั้นเล่าว่า เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาเห็นกลุ่มคนถูกพามาที่นี่ตอนกลางคืน บางคนพูดภาษาไทย บางคนพูดจีน มีรถตู้หลายคันมาส่ง แล้วเรือเล็กก็ออกไปทางทะเล ไม่เคยเห็นกลับมาอีกเลย เขาพูดช้าๆ เหมือนกลัวว่าคำพูดของตัวเองจะถูกได้ยินโดยคนที่ไม่ควรได้ยิน
ทีมข่าวเงียบ ทุกคนมองออกไปที่ทะเล เส้นขอบฟ้าที่ควรจะงดงาม กลับให้ความรู้สึกหนาวเย็น เหมือนท้องฟ้าและน้ำทะเลกำลังซ่อนความจริงบางอย่างไว้ใต้ผิวนิ่งๆนั้น มีรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนบางแห่งระบุว่า พื้นที่ชายฝั่งสีหนุวิลล์เคยถูกใช้เป็นเส้นทางลำเลียงแรงงานผิดกฎหมาย และอุปกรณ์เทคโนโลยีจากเมืองสแกมเมอร์ เพื่อหลบหนีการตรวจสอบของรัฐบาล เส้นทางนี้มีความยาวเพียง แปด กิโลเมตร แต่เชื่อมต่อกับจุดขึ้นเรือหลายจุดที่ไม่ปรากฏในแผนที่ทางการ ในแต่ละปีมีคนหายตัวไปจากสีหนุวิลล์นับพัน บางคนถูกช่วยกลับ บางคนไม่เคยมีชื่อในรายงานใดๆ การเดินทางสั้นๆจากตึกสูงไปทะเล จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการหายไป โดยไม่มีใครตามหา ในขณะที่ทีมข่าวบันทึกภาพ เสียงคลื่นดังขึ้นเรื่อยๆ ลมทะเลพัดแรงจนฝุ่นทรายหล่นเข้าตา กล้องจับภาพเรือเล็กลำหนึ่งที่กำลังลอยอยู่ไกลๆในทะเล ไม่มีธง ไม่มีชื่อ เหมือนเรือไร้เจ้าของที่กำลังล่องอยู่ในเส้นทางแห่งความลับ หนึ่งในทีมงานพูดเบาๆว่า ทะเลสวย แต่เหมือนกำลังกลืนบางสิ่งไว้ข้างใต้ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบลงทันที เพราะมันสะท้อนสิ่งที่ทุกคนรู้สึกโดยไม่ต้องพูดออกมา ในเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงและเงินทุนจากต่างประเทศ เส้นทางสู่ทะเลนี้คือรอยต่อระหว่างความจริงกับเงา ระหว่างชีวิตกับการหายไป มันคือทางออกเพียงไม่กี่ทางของผู้ที่ติดอยู่ในระบบที่ไม่มีประตูออก เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ทีมข่าว SEETru เดินกลับขึ้นรถ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นช้าๆ ล้อบดกับถนนลูกรัง เส้นทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตร ดูยาวกว่าตอนขามา เหมือนถนนกำลังบิดงอหนีความจริง ก่อนออกจากพื้นที่ ช่างภาพหันกลับไปมองอีกครั้ง ทะเลยังอยู่ที่เดิม ลมยังพัดเหมือนเดิม แต่เขารู้ว่าภายใต้ความนิ่งนั้น มีเรื่องราวนับพันที่ไม่มีใครอยากให้ถูกเล่า คืนนี้ ทีมข่าวจะกลับเข้าสู่ตัวเมืองอีกครั้ง เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับอาคารที่ถูกเรียกว่าแหล่งรวมสแกมเมอร์ และเสียงของผู้คนที่ยังติดอยู่ข้างใน เพราะบางครั้งการจะเข้าใจเมืองหนึ่งให้ลึกที่สุด อาจไม่ใช่การมองจากตึกสูง แต่มันคือการยืนอยู่ตรงขอบทะเล แล้วฟังเสียงคลื่นที่ไม่มีคำตอบ เส้นทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตรนี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นถนนสู่ทะเล แต่มันคือเส้นทางของความจริงที่กำลังค่อยๆปรากฏขึ้นทีละน้อยในเงามืดของกัมพูชา
ตอนที่สี่ เสียงจากห้องปิดตาย เหยื่อที่ยังมีลมหายใจ ยามค่ำคืนของสีหนุวิลล์เงียบจนน่ากลัว แสงไฟจากอาคารร้างส่องกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจของเมืองที่ยังเต้นอยู่ แต่เต้นยังอ่อนแรง ทีมข่าว SEETru กลับเข้ามาในเมืองอีกครั้ง หลังจากสำรวจเส้นทางสู่ทะเลที่ไร้ผู้คน สิ่งที่เราจะได้ยินในคืนนี้ ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงคลื่น แต่คือเสียงของคนที่เคยติดอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตูออก และไม่มีใครได้ยินเสียงพวกเขา
ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทีมข่าวนัดพบยืนรออยู่ในห้องเช่าขนาดเล็ก เขาเคยเป็นแรงงานไทยที่ถูกหลอกมาทำงานในกัมพูชา ผ่านโพสต์โฆษณาทาง เฟซบุ๊ก ที่เสนอเงินเดือนสูงและที่พักฟรี เขาบอกว่าตอนนั้นคิดเพียงว่ามันคือโอกาส แต่เมื่อข้ามพรมแดนมาทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ทันทีที่ถึงสีหนุวิลล์โทรศัพท์ถูกยึด หนังสือเดินทางถูกเก็บ เขาถูกพาไปอยู่ในตึกสี่เหลี่ยมสูงห้าชั้น มีรั้วลวดหนามล้อมรอบ ข้างในเต็มไปด้วยคนหลายเชื้อชาติ ทุกคนทำงานหน้าคอมพิวเตอร์วันละสิบหกชั่วโมง ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของเมือง สิ่งเดียวที่รู้คือถ้าไม่ทำงานจะถูกตี เขาเล่าว่าห้องหนึ่งมีคนยี่สิบคน นอนเรียงบนพื้นปูน มีแค่พัดลมตัวเดียว ไม่มีหน้าต่าง เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงพิมพ์คีย์บอร์ด กับเสียงรองเท้าของคนคุมที่เดินไปมา ทุกครั้งที่มีเสียงประตูเปิด ทุกคนจะเงียบ เพราะไม่รู้ว่าใครจะถูกเรียกออกไป ทีมข่าวนั่งฟังโดยไม่กล้าขัด เขาพูดช้า เหมือนกลัวความทรงจำจะทำร้ายตัวเอง เขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การถูกขัง แต่คือการต้องโกหกคนอื่นทุกวัน ต้องพิมพ์ข้อความหลอกเหยื่อให้โอนเงิน ต้องพูดหวาน ต้องปลอมเป็นคนที่มีความหวัง ทั้งที่ตัวเองไม่มีเหลือเลย บางคืนเขาได้ยินเสียงร้องจากตึกข้างๆ เสียงคนพูดภาษาไทยสลับกับเสียงจีนดังลอดออกมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู เพราะรู้ดีว่าถ้าเห็นมากเกินไป จะไม่มีวันได้ออกจากที่นั่น หญิงสาวอีกคนที่รอดมาได้ เล่าเรื่องคล้ายกัน เธอถูกหลอกว่าจะได้ทำงานพนักงานต้อนรับที่ปอยเป็ด แต่ถูกพาเลยมาถึงสีหนุวิลล์ เมื่อรู้ตัวว่าถูกขาย เธอพยายามหนี แต่ถูกจับกลับมาและถูกขังในห้องมืดนานหลายวัน หลังจากนั้น เธอถูกบังคับให้ทำงานเป็นฝ่ายบริการลูกค้าของเว็บพนัน เธอพูดว่าที่นั่นไม่มีคำว่าเสรีภาพ มีแต่คำสั่ง เธอจำได้แม่นว่าเสียงประตูเหล็กที่ปิดลงในคืนแรก ยังตามหลอนเธอมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่ประตูของห้อง แต่คือประตูที่ปิดชีวิตของคนคนหนึ่งทั้งชีวิต ทีมข่าวถามว่า พวกเขารอดออกมาได้อย่างไร ชายหนุ่มตอบเพียงสั้นๆว่า โชคดี มีคนไทยในเครือข่ายแรงงาน ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ไทยและกัมพูชา จนสามารถเจรจาให้ออกมาได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่โชคดีแบบเขา เขาบอกว่าเพื่อนร่วมห้องบางคนถูกขายไปยังเมืองอื่น ไม่มีใครรู้ชะตา เขาหยุดพูดนาน แล้วพูดต่อด้วยเสียงสั่นว่า เวลานอนยังได้ยินเสียงประตูเหล็กในหัว เหมือนยังติดอยู่ที่เดิม เขายังจำกลิ่นในห้องนั้นได้ จำเสียงคนร้องไห้ตอนกลางคืน จำได้แม้แต่เสียงพัดลมที่หมุนช้าๆ เหมือนนับเวลาของชีวิตที่เหลือน้อยลงทุกวัน ทีมข่าวไม่ถามต่อ เพราะบางเรื่องไม่ต้องถามก็รู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน ในตึกเหล่านั้น มีการแบ่งลำดับชั้น คนที่ทำผลงานได้มากจะได้กินดีขึ้น ได้ห้องที่มีแอร์ ส่วนคนที่มองว่าไม่ทำตามคำสั่ง จะถูกขายไปยังที่อื่น ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยเงินและความกลัว ไม่มีใครรู้ว่าคนคุมเป็นใคร บางคนพูดจีน บางคนพูดสำเนียงกัมพูชา แต่ทั้งหมดมีอำนาจเหนือชีวิตคนในห้องนั้น ทีมข่าวได้รับคลิปเสียงบางส่วนจากเหยื่อคนหนึ่งที่แอบบันทึกไว้ เสียงในคลิปสั่นและเบา แต่ยังพอได้ยินคำพูดว่า เขาอยากกลับบ้าน อยากขอโทษแม่ที่ไม่ฟังคำเตือน มันคือเสียงของคนที่ยังมีลมหายใจ แต่ไม่มีทางออก เมื่อฟังจบไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนในห้องสัมภาษณ์ เงียบ เหมือนกำลังฟังเสียงที่ดังขึ้นในใจของตัวเอง เราทุกคนต่างเคยได้ยินคำว่าแก๊งสแกมเมอร์ แต่เบื้องหลังของมันไม่ใช่แค่คนหลอกลวงทางออนไลน์ มันคือระบบที่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือ ใช้ความจนเป็นเหยื่อล่อ และใช้ความเงียบปกปิดความจริงทั้งหมด ในประเทศที่กฎหมายยังเดินช้า ความกลัวจึงกลายเป็นกำแพงสูงที่ไม่มีใครกล้าข้าม ทีมข่าวเดินออกจากห้องพักเล็กๆในคืนนั้น ท้องฟ้าเหนือเมืองสีหนุวิลล์เต็มไปด้วยแสงนีออนจากตึกสูง แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้แสงนั้น มีคนกี่คนที่ยังถูกขังอยู่ เสียงจากห้องปิดตายเหล่านั้น ยังคงดังอยู่ในหัวของเรา เสียงที่ไม่มีใครอยากฟัง เพราะมันสะกดคำว่าความจริงได้อย่างชัดเจนที่สุด และคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของทีมข่าวทุกคนก็คือ ใครจะช่วยพวกเขา ถ้าความช่วยเหลือยังต้องข้ามพรมแดน และถ้ากฎหมายยังเดินช้ากว่าคนที่หนี คืนนี้ เมืองสีหนุวิลล์ยังคงเงียบ แต่ในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งที่กำลังขอให้ใครสักคนฟัง เสียงของมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจ แต่ถูกลืมไปจากโลก
ตอนที่ห้าเมืองที่ถูกเดิมพัน กัมพูชาจะลุกขึ้นหรือจมลงอีกครั้ง รุ่งเช้าที่สีหนุวิลล์แสงอาทิตย์ส่องผ่านช่องว่างของตึกสูงที่ถูกทิ้งร้าง เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ แต่ในใจของเมืองนี้มันไม่เคยเงียบเลย เมืองที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนา กลับกลายเป็นสนามประลองระหว่างความหวังและความสิ้นหวัง ระหว่างการฟื้นฟูกับการจมดิ่งลงไปอีกครั้ง ทีมข่าว SEETru กลับมาที่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง ถนนที่ทอดยาวจากด่านคลองใหญ่ถึงสีหนุวิลล์วันนี้ดูเงียบกว่าวันแรก แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือความเข้าใจ เราได้เห็นทั้งเงาและแสงของเมืองนี้ ได้ฟังทั้งเสียงของผู้มีอำนาจ และเสียงของผู้ที่ไร้อำนาจ รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเนตกำลังพยายามฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ เขาออกนโยบายรื้อถอนอาคารร้าง ตรวจสอบบริษัทต่างชาติ และเร่งปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องแลกกับแรงต้านจากกลุ่มอิทธิพลที่เคยได้ประโยชน์จากระบบนี้ หลายเดือนที่ผ่านมา ทางการเริ่มรื้อถอนตึกที่ไม่มีใบอนุญาต มีภาพถ่ายทอดสดของรถแบ็คโฮขุดทลายอาคารคาสิโนที่เคยรุ่งเรือง เสียงของเหล็กที่พังลงมากระทบพื้น เหมือนเสียงหัวใจของเมืองที่เริ่มเต้นใหม่อีกครั้ง
แต่ในความพยายามฟื้นฟูนี้ยังมีคำถามว่า พวกเขาจะฟื้นฟูเมือง หรือเพียงฟื้นฟูภาพลักษณ์ นักเศรษฐศาสตร์บางคนบอกว่าสีหนุวิลล์คือบทเรียนราคาแพงของประเทศที่เปิดรับทุนต่างชาติ โดยไม่สร้างรากฐานของตนเอง เงินจากภายนอกอาจทำให้เมืองเติบโตเร็ว แต่ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์ เงินเหล่านั้นก็จะกลืนประเทศทั้งประเทศไปในที่สุด ทีมข่าวลงพื้นที่ในย่านที่เคยเป็นแหล่งคาสิโนใหญ่ พบว่ามีการก่อสร้างใหม่หลายจุด แต่ส่วนใหญ่เป็นโครงการของรัฐบาล ไม่ใช่เอกชนเหมือนในอดีต ถนนหลายสายเริ่มถูกซ่อมแซม มีไฟถนนเปิดตลอดคืน มีตำรวจเดินตรวจเป็นระยะ เมืองดูเหมือนกำลังจะกลับมามีชีวิต แต่ในมุมของคนท้องถิ่น ความกลัวยังไม่หมดไป พวกเขายังจำได้ดีว่า ครั้งหนึ่งใครเป็นเจ้าของเมืองนี้ ใครมีอำนาจเหนือกฎหมาย และใครเป็นคนถูกลืม ชายชราคนหนึ่งที่เคยเป็นคนขับเรือเล็กเล่าว่า เขาเห็นเมืองนี้เปลี่ยนมาแล้วสามยุค ยุคที่เป็นหมู่บ้านประมง ยุคที่กลายเป็นเมืองคาสิโน และยุคที่กำลังหาทางกลับมาเป็นเมืองของประชาชนอีกครั้ง เขายิ้มบางๆแล้วพูดว่า เมืองนี้เหมือนคนที่โดนหลอก มันต้องเรียนรู้จากความเจ็บปวด ถึงจะไม่ถูกหลอกซ้ำอีก ทีมข่าวถามว่าเขายังเชื่อในอนาคตของเมืองนี้ไหม ชายคนนั้นตอบช้าๆว่า เชื่อ แต่ไม่เชื่อในคนที่สร้างตึก เชื่อในคนที่ยังอยู่ และไม่หนีไปไหน คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ลึกกว่าคำประกาศทางการเมืองใดๆ เพราะสุดท้ายเมืองไม่ได้ถูกสร้างด้วยคอนกรีต แต่มันถูกสร้างด้วยหัวใจของคนที่ยังเชื่อมั่นในว่า รัฐบาลกัมพูชาเริ่มดึงดูดนักลงทุนใหม่ โดยวางแผนพัฒนาเมืองท่องเที่ยวริมชายฝั่งแทนคาสิโน แต่การลบภาพลักษณ์เมืองสแกมเมอร์ออกไปนั้นไม่ง่ายเลย เพราะชื่อของสีหนุวิลล์ยังถูกพูดถึงในฐานะสัญลักษณ์ของเครือข่ายมืดระดับภูมิภาค ในขณะที่ทางการกำลังสร้างถนนใหม่ เสียงของเหยื่อที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือก็ดังอยู่ข้างหลัง พวกเขาไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อในระบบ พวกเขาคือเงาที่เมืองนี้พยายามมองข้าม ทีมข่าว SEETru เดินทางไปยังท่าเรืออีกครั้ง แสงเย็นส่องผ่านผิวน้ำสะท้อนเป็นประกาย เมืองดูสงบเหมือนกำลังเริ่มต้นใหม่ แต่ในใจของทุกคนรู้ดีว่ามันยังไม่จบ สีหนุวิลล์อาจกำลังฟื้น แต่การฟื้นนั้นต้องไม่ใช่เพียงการสร้างตึกหรือท่าเรือใหม่ มันต้องเป็นการสร้างความยุติธรรม ความปลอดภัย และศักดิ์ศรีของมนุษย์กลับคืนมา เราถามตัวเองระหว่างที่มองทะเลว่า เมืองนี้จะลุกขึ้นได้จริงหรือไม่ ถ้าคนที่เคยสร้างบาดแผลยังไม่ยอมรับผิด และถ้าผู้มีอำนาจยังไม่ยอมรับว่าความเงียบคืออาชญากรรมรูปแบบหนึ่ง เพราะความจริงคือ เมืองไม่ได้ถูกทำลายด้วยสงคราม แต่ถูกทำลายด้วยความโลภและการหลอกลวง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เสียงคลื่นยังคงซัดเหมือนเดิม แต่ในหัวของทีมข่าว ทุกคนได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงที่ไม่ใช่คลื่น ไม่ใช่ลม แต่คือเสียงของคำเตือนจากอดีต เสียงที่บอกว่าถ้าเราลืมว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้ มันจะเกิดขึ้นอีกแน่นอน และถ้าประเทศใดไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของเพื่อนบ้าน ประเทศนั้นก็จะเดินเข้าสู่เงาแบบเดียวกัน คืนนี้ทีมข่าว SEETru ยืนอยู่ริมทะเล มองแสงสุดท้ายหายไปจากขอบฟ้า สีหนุวิลล์ยังคงสวย แต่ใต้ความสวยนั้นคือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ เมืองนี้จะเป็นบทเรียน หรือจะเป็นบาดแผลซ้ำซากของโลกใบนี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะเลือกจำ เพราะบางครั้งการฟื้นคืนของเมืองหนึ่ง เริ่มต้นได้เพียงการยอมรับความจริงของตัวเองก่อนเท่านั้น